I am สวัสดีครับผม BRN48 วันนี้ผมจะมา X แค่ วันนี้ผมจะมา จาก ตอนนั้นเว้ยผมอัด ภาคแรกใช่ไหม คือเล่นจบไปแล้วล่ะภาคแรกแต่มาอัดต่อเพราะว่า มันไม่มีคลิปลง อัดภาคแรกปุ๊บผมก็บอกว่าจะเล่นภาคนี้แหละ บอกว่าหาวิธีโหลดซึ่งหาได้แล้วครับผมถึงอาจจะคลิปนั้นอาจจะไม่ได้ลงแล้วแล้วพูด ถ้าผมแคสอีกครั้งหนึ่งอาจจะไม่ได้พูดเหมือนเดิมแล้วนะครับ <laughs> เสียใจอะทิ้งคอนเซปต์รายการแล้วไปได้ไง เรามาเล่นภาค Alien Force กันต่อเลยละกันนะครับผมอันนี้จะต่อเป็น EP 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 จริงๆนะ อาจจะเล่นไม่จบ EP นะ ต่อยไปดิ นี่ครับผมมาปักกัวกันเถอะ ต่อ อะไรวะ อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ อะไรอะ อะไรวะเนี่ย อะไรหนังโป๊หนังโป๊อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ จากที่คิดนะครับผมออกจากเมนูก่อน ก็ เข้าใหม่ฮะจบ เหมือนว่าเราจะต้องเล่นใหม่นะ กับว่าผมต้องเล่นใหม่ใช่ไหม โอเคเล่นใหม่ถือว่าดีนะเพราะว่าผมจะได้มาแนะนำตั้งแต่แรกให้ทุกคนได้ดูนะ ภาคนี้มันจะมีจุดหนึ่งไว้ที่ ยากแบบมหายากอะ แป๊บนึงอะทุกคน แป๊บนึงนะท่านผู้ชม ต่อยไป โอเคเมื่อกี้นี้เราดูแม่มา อุ้ยแรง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 อู้อเมริกจะหมดอเมริกจะหมดหมดจริงด้วย มาหมัดเป็นต่อยกันแล้ว ผมรู้สึกว่าภาคแบบ ไอ้ภาควิวแก๊กแอคแท็กมันจะสนุกกว่านะ แปลงไม่ได้แปลงได้แล้วเว้ย มาดิ มาละลาย energy ทิ้ง เหมือนว่าแมวของผมนะครับยังไม่ได้เปิดตัวแมวเลย ผมจะบอกตรงๆนะครับหน้าผมจะเคยทำคลิปเปิดหน้าแต่มันไม่สามารถถ่ายได้นะ ผมเลยจึงจะต้อง ไม่ได้เปิดหน้าใหม่ เปิดหน้าคิดจะเปิดตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแต่ มีปัญหาตอนที่ว่ามันถ่ายไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่ตั้งกับไอเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะคุณเคยเห็นไหมที่บอกแบบ โอ้โหกูมาก เอาโทรศัพท์ไปตั้งไว้บนเขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงนี้แหละตรงที่เราหลุดมาเมื่อกี้ จุดไฟไป โอเคเราจะ save ก่อนนะครับ save ก่อนเดี๋ยวมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ อู้อะไรดำๆวะเนี่ย
อ้าวเอาน้องมาแต่พวกปล่อยเอาน้องออกไปเนี่ย
จังหวะนี้ครับ ตอนนี้เราไม่รู้เราจะทำไงดี ผมน่าจะมาผิดทางนะโหลด save ก่อน ผมมาผิดทางจริงด้วยนะ แต่ปกติมันจะมีทางเดินนะ ขอลองเดินไปทางนี้ดิ เอ้า เอาอะไรวะเนี่ย เอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะทุกคน เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่สมบูรณ์นะไฟล์ที่ผมอุตส่าห์โหลดมา ไม่สมบูรณ์เฉย ต่อไปปึ๊ด มันเป็นอย่างเงี้ยเลย CPU เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยตั้งใจโหลดมาเลยนะเพื่อเกมเฉพาะเลยนะ ไอ ก็ต้องลง ภาคนี้แบบเศร้าแล้วฮะ ก็ ตูรูโง่เองล่ะ <laughs> ต้องลบอีก2เกมนี้ทิ้งนะครับ อันนี้ก็ไฟล์เสียนะครับ เข้าเกมแต่ว่ามันเล่นไม่ได้นะครับผม นี่ก็จะเข้าอันนี้แทนอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็เสียเหมือนกัน ก็นึกว่าจะเล่นได้ปกตินะฮะ ก็ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์แชร์ผมเดี๋ยวผมจะลบต่อหน้าต่อตาทุกคนเลยแล้วกันนะ คนคอยดูนะ รายการ โอเค ออกจากเมนูนะ จะลบ ต่อหน้าต่อตาคนเลย กดค้างกดลบ ลบกดลบ ลบ มันยังอยู่เหลืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราลบ ลบครับลบ คือมันลบไม่ได้ตรงเนี้ย เราต้องลบอีกอันหนึ่งก่อนนะ ครับแล้วก็เราจะลบอันนี้ด้วย อ๋อมันลบเมื่อมันลบไม่ได้เราก็จะไม่ลบมันนะครับ พยายามลบแต่มันลบไม่ได้ทุกคน เอ้ยโถเอ้ย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์